กู้ทะลุเพดาน กู้ทะลุประวัติศาสตร์ กู้เกินจินตนาการ เด็กทะลุฟ้าเด็กทะลุแก๊สไม่เท่าไอ้ตู่ทะลุกู้ แล้วที่เขากู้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 มาแล้วเขาเอามาให้มือท่านน่ะ มันใช้หนี้ให้ละที่ท่า นี่ได้ตังค์กันแล้วไม่ต้องรับผิดชอบเลยใช่ไหมที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ย ลุงตู่เขาใช้ให้ หรือว่าแท้จริงแล้ว ภาระแห่งหนี้สิน โซ่ตรวน ของดอกเบี้ย บาดแผล ของการละลายเงินแผ่นดิน มันตกอยู่บนบ่าประชาชน มันตกอยู่กับชีวิตลูกหลานประชาชน